บรรยากาศในห้องอัด
ใช้น้อยงามทนผลดกคุณภาพตรงปกปุ๋ยไข่มุกของด
ผู้คุมครับวันนี้ <laughs> ผู้ควบีคุมพฤติกรรมวันนี้นะครับ
ธาตุอาหารละลายเร็ว
โอ้เป็นตาย้านแต่ว่าผู้คุม
พืชสวนนา
ผู้คุม
เยี่ยมมากเลยครับ
ไร่ใช้ได้
ขอบคุณครับ
น้องเต้ยอัดเสียงวันนี้เพราะมาก
ทันที ปุ๋ยทำงานเต็มที่เกษตรกรสุขใจปลอดภัยยั่งยืน
ครับ เราติดตามนะครับ คนไหนอัดก็ไม่เอา ครับ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
พี่ตาลบอกว่าน้องเต้ยอย่างเดียว
พืชพันธุ์เพาะปลูกโตวันโตคืน
ปุ๋ย ปุ๋ยเรือใบไข่มุกครับ
ผลิตผลมากมายได้ดีขึ้นร่ำรวยราบรื่นด้วยปุ๋ยเรือใบไข่มุก
เสียงแตก เสียงแตกเพราะว่านอนดึก
แตกไหม
แต่ว่าได้อยู่ครับ ให้อาจารย์เขา แต่ง <laughs> ให้อาจารย์แต่งเสียงเขา นะครับพ่อไปไหนมา
ก็ไปซื้อของโกบันเฮาส์
อ๋อ
มีจะเป็นประกับแล้วก็ข้อต่อนั่งร้าน
ปุ๋ยเรือใบ
โอ
แล้ว
ไข่มุก
้
ก็ซื้อแผ่นโพลี
เกษตรมีสุขถูกอกถูกใจ
แผ่นโพลี หลายอย่างอยู่
ผลผลิตแข็งแรง
ใกล้แล้วครับ
เก็บรายละเอียด
โต
อีกไม่
ออกจอกแก๊ก
ไวเกษตรกรทั่วไทยเชื่อใจยาวน
ถึง 10 วันแล้ว
เหลือกี่วัน
าน
ไม่ถึง10ครับเรา
กระสอบขาวลายคาดดูกัน
ไหว้ครูอีก 27 ใช่ไหมครับ
ใช่ 25
ชัดๆจัดตามต้องการ
ประมาณ 9หรือประมาณ9วัน
กว่า 60 ปีที่ยืนยัน
9วัน8 วัน
เปิดวงมาไหนครับ
ประวิตรกรุ๊ปเท่านั้นขอการันต
2 ตุลา
อ้าวจะถึงเนี่ย
ี
ต้องรีบเปิดทำไม
ใช้น้อยงามทนผลดก
แต่ไม่เปิดไม่ได้มันออกพรรษาแล้ว มันก็จะออกพรรษาแล้วนะ
คุณภาพตรงปกปุ๋ยไข่มุกของดี
ออกพรรษาที่7
เออใช่ใช่
ธาตุอาหารละลายเร็ว
มันก็ฤดูกาลมันเนาะ
พืชสวนนาไร่
ใช่ครับ ถึงเวลาแล้ว
ฤดูกาลหมอลำ
ใช้ได้ทันที
ภาษา กฐินเลยนะ
นี่นะครับ
ปุ๋ยทำงานเต็มที่เกษตรกรสุขใจ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกพืชพันธุ์พบโอ้เอาใหม่ครับ <laughs> โอ้ยหนอ อะไรไข่มุกกระสิน ปุ๋ยเรือใบไข่มุกเกษตรมีสุขถูกอกถูกใจ ผลผลิตแข็งแรงโตไวเกษตรกรทั่วไทยเชื่อใจยาวนาน กระสอบขาวลายคาดดูกันชัดๆจัดตามต้องการ กว่า60 ปีที่ยืนยันประวิตรกรุ๊ปเท่านั้นขอการันตี ใช้น้อยงามทนผลดกคุณภาพตรงปกปุ๋ยไข่มุกของดี ธาตุอาหารละลายเร็วพืชสวนนาไร่ใช้ได้ทันที ปุ๋ยทำงานเต็มที่เกษตรกรสุขใจปลอดภัยยั่งยืน ปุ๋ยเรือใบไข่มุก พืชพันธุ์พอปลูกโตวันโตคืน ผลผลิตมากมายได้ดีขึ้น ร่ำรวยราบรื่นโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุก ได้ครับ ปุ๋ยเรือใบไข่มุก พืชเพชรมีสุข เกษตรมีสุข ปุ๋ยเรือใบไข่มุก เกษตรมีสุข ถูกอกถูกใจ ผลผลิตแข็งแรงโตไว เกษตรกรทั่วไทยเชื่อใจยาวนาน กระสอบขาวลายคาดดูกันชัดๆ จัดตามต้องการ กว่า 60 ปีที่ยืนยัน ประวิตรกรุ๊ปเท่านั้นขอการันตี ใช้น้อยงามทนพ้นดก คุณภาพตรงปกปุ๋ยไข่มุกของดี ธาตุอาหารละลายเร็ว พืชสวนนาไร่ใช้ได้ทันที ปุ๋ยทำงานเต็มที่เกษตรกรสุขใจ ปลอดภัยยั่งยืน ปุ๋ยเรือใบไข่มุก พืชพันธุ์พอปลูกโตวันโตคืน ผลิตผลมากมายได้ดีขึ้น ร่ำรวยราบรื่นโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุก ด้วยปุ๋ยด้วยปุ๋ย ได้ครับลองดูอัดไว้สองแบบก็ได้ครับอาจารย์ ด้วยปุ๋ยด้วยปุ๋ยมันปุ๋ยมันตรงตัวมากกว่าเนอะครับได้ครับ ผลิตผลมากมายได้ดีขึ้นร่ำรวยราบรื่นด้วยปุ๋ยเรือใบไข่มุก ลองฟังนะครับ ด้วยปุ๋ยด้วยปุ๋ย ดีขึ้นนะด้วยปุ๋ยเรือใบไข่มุก อัดเพลงนะครับ เป็นเพลงสปอนเซอร์ ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ปุ๋ยเรือใบไข่มุกเกษตรมีสุขถูกอกถูก ปุ๋ยเรือใบไข่มุกเกษตร
มันจะหน่วงหน่วงนิดนิดอ่ะร้อง เหมือนบอทอ่ะ
ได้ครับ ปุ๋ยเรือใบไข่มุกเกษตรมีสุขถูกอกถูกใจ ผลิตผลแข็งแรงขอใหม่ครับอาจารย์ <laughs> ผลผลิตโอ้ยผลิตผลมาสั่น ปุ๋ยเรือใบไข่มุกเกษตรมีสุขถูกอกถูกใจ ผลผลิตแข็งแรงโตไวเกษตรกรทั่วไทยเชื่อใจยาวนานกระสอบขาวลายคาดดูกันชัดๆจัดตามต้องการ กว่า60 ปีที่ยืนยันประวิตรกรุ๊ปเท่านั้นขอกะตรงนี้แหละผมไปไม่ถูก
น่าจะไม่ใช่
60 ปียืนยันประวิตรกรุ๊ปเท่านั้นขอการันตีใช่ไหมครับ อ๋อพอ10 ปีที่ยืนยันประวิตรกรุ๊ปเท่านั้นขอ